อำเภอพัฒนานิคม พัฒนานิคมบ้าอะไรล่ะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับนะอากาศโคตร น้ำตกอะไรนะโกกอีดก กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เป็นเวลาก็ ห้าโมงเย็นนะครับ ใกล้จะครึ่งแล้วนะ วันนี้เราก็ไปกางเต็นท์นะทุกคน ที่ จังหวัด สระบุรีนะครับก็ นัดเพื่อนสมาชิกไว้นะครับ กอซ่า นะครับ สองลำนะครับไปเจอกันที่ แยกบ้านนานะครับ ตอนนี้ผมก็ออกจาก ชลบุรีนะครับตอนนี้อยู่ที่ถนนสามสามหนึ่งนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอพัฒนานิคม พัฒนานิคมบ้าอะไรล่ะ ไปแล้วสมองสมองเออนะฮะ ในเขตอำเภอพนัสนิคมนะครับนะจังหวัดชลบุรีนะฮะ เลิกงานเย็นหน่อยนะครับวันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ จังหวัดสระบุรีนะครับจะไปถึงกี่โมงก็ รอดูติดตามชมกันเลยนะครับผม แต่สำหรับทริปนี้เนี่ยนะครับกว่าจะไปถึงผมก็คิดว่าน่าจะ มืดอยู่นะ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมืองปราจีนบุรีนะครับนะกับ สิบแปดนาฬิกานะครับยี่สิบนาที อ๋อ มืดแน่นอน บอกแล้วว่ามืด <laughs> เราต้องรีบเดินทางกันแล้วนะครับนะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะหิวข้าวแล้ว เอาละทุกคนตอนนี้เราถึงแยกบ้านนาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรา ไปแวะหาสองหนุ่ม <laughs> สักครู่นะฮะอยู่เซเว่นเซเว่นเซเว่นอ่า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 ซ้ายมือนี่แหละนะครับนะ โอเคนี่นะฮะอยู่นี่กันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนบอกแม่บ้านมาด้วย
ไม่มา
คนเดียวเลย
ไม่ได้บอกว่านี่บินเดี่ยวนี่บินเดี่ยว
อ๋อ ใครมาอีกคนนะพี่บอก
อ่าคุณตั๊ก เอาละทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะครับก็อีก ไม่ไกลนะ ก็จะถึงที่หมาย นะครับนะ แต่ตอนนี้คือ ต้องค่อยๆชะลอนะครับ
มีลักษณะมีรอยเพียงอย่างรุนแรงกับ
ถนนไม่ค่อยดี
การกระทำ
กำลังก่อสร้างนะตรงนี้นะ
กระแส เย็นจะ จะทำให้ภาค
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไร่ภูกามยาวนะครับนะ ไปกันเลยฮะเดินทางกันต่อนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็จะถึงแล้วนะครับนะก็ ตรงนี้เองใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดต่อนะครับขอ เอ่อเจ้าของไร่นะครับนะก็คือตรงนี้ก็คือเป็น ไร่ภูกามยาวนะครับ มาค่ำวันนี้ <laughs> เจ้าของเขาอยู่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือจะเป็นโซนริมทานนะครับเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นโซนภูเขา นะครับนะ เดี๋ยวเราก็ไปติดต่อนะครับเจ้าของไร่ก่อนนะครับโอ้ยมารอบที่แล้วนี่นะ มาปั่นโคลนเล่นกับพี่ต้องนะฮะกาแฟบิ๊กไบค์ของเรา <laughs> เออมีคนอยู่นะครับนะมีรถบ้านด้วยนะครับ มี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 คนมาพักโอเค นี่เลยนะครับ
แทนที่จะได้ทำการ ไปไม่ได้ พยาบาล
โอ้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 
แยกย้าย
สวัสดีครับ หืมจำกันไม่ได้เลย <laughs>
หาที่ก่อนไหม
อ่า เดี๋ยวเอาแถวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจ่ายจ่ายตังค์ไปเลย อันนี้เข้าได้ถึงกี่ทุ่มครับ
ไปมาดึกจังเหรอ
เพราะว่าน้องกำลังตามมาอยู่ ตอนนี้อยู่กรุงเทพรถติด
อ๋อเดี๋ยวรอได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับ ตอนนี้มากันสามคันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายตรงนี้นะฮะ เอาเมืองใดดี
ไม่รู้หมอว่าเอาไง
ถ้าถ้าอยากได้วิวอ่ะข้างบน คือคือถ้ากลางปุ๊บมันจะมองเห็นพระแต่แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ <laughs> เดี๋ยวไปข้างบนก็ได้ปลั๊กไฟ โอเค เดี๋ยวค่อยลงมาจ่ายตังค์ อืมเราจะขึ้นตรงไหนดี ขึ้นทางเดิมแล้วกันนะครับนะ อืม มุมเดิมดีไหม <laughs> ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเลือกที่ก่อนนะครับทุกคน นี่ปลั๊กไฟตรงนี้ ปลั๊กไฟตรงนู้น โอเค ลงเต็นท์ได้
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็นะฮะได้กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะกินมื้อเย็นกันก่อนนะครับนะแล้วก็ จะอาบน้ำนอนนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันนะครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับนะอากาศโคตรจะดีเลยนะครับ <laughs> ที่ ไม่ได้ถ่ายนี่คือ เมื่อกี้แบตหมดนะครับนะไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับนะก็ เดี๋ยวเราจะลงไปทางด้านนู้นกันนะครับ ว่าจะมีอะไรนะฮะมีร้านอาหารหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวติดตามกันมาเลยครับไป Let's go
ลงทางเดิม นิสัย
กล้องเป็นกล้องถ่ายด้วย
โอเคทุกคน กินข้าวอีกแล้ว ลุยต่อนะครับ
เนี่ยไปน้ำตกน้ำตก
น้ำตกอะไรนะโกกอีดก
ชื่อแปลกมากเลยไม่
เรียกยากเหลือเกิน โอเคฮะเดินทางกันต่อครับน้องมุ่งหน้าไปที่น้ำตกโกกอีดกนะครับแล้วก็จะได้ เดินทางกลับบ้านกันนะครับทุกคนฮะไปเลยฮะลุย อากาศนี่เย็นมากนะครับแล้วทุกคนนะ เย็นสุดๆเลยนะฮะบรรยากาศแบบนี้นี่ถ้าได้จอดรถแล้วก็ดงลงไปเดินเล่นนะครับ รับรองว่าไม่อยากจะ ลุกไปไหนแน่นอนนะครับนะ บรรยากาศคือ ชวนหลับนะครับ ทุกคนดูสิ เส้นทางนี่มันว้าวมากเลยนะครับนะ เย็นสบาย ไม่ได้เจออากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับ อยากจะกางเต็นท์อีกสักคืน <laughs> ล่าสุดปิดนะฮะ เข้าไม่ได้นะจ๊ะ
ต้องถามว่าก่อนว่า จะจอดตรงนี้หรือว่ายังไง ต้องถามว่าก่อนพี่มาจอดตรงนี้หรือว่าหรือว่าต้องยังไงหรือว่าจะให้หรือว่าเข้าไม่ได้หรือยังไง
เข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ว่าจะไปน้ำตกหมดเลยนะฮะปิดนะครับนะแต่เข้ามาตรงนี้ก็มีลานกลางเต็นท์นะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้อง ว่างๆนะครับต้องค่อยๆมาเก็บแถวนี้นะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เราก็จะได้เดินทางกลับกันนะครับ ก็ นะฮะ หากชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์นะครับและที่สำคัญนะฮะกด ซับสไครบ์ นะครับ ให้กับช่องสายแบกด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ เข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ